และโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญดร.ศุภวรรณ ตีระรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ขึ้นมากล่าวปาฐกถาในหัวข้อการสนับสนุนการจัดงานอีสาน บี ซี จี Forum ขอเรียนเชิญค่ะ
เพลงเร้าใจมากค่ะ ก็เรียนค่ะท่านรัฐมนตรีกระทรวง การคลังนะคะท่านอาคมนะคะ แล้วก็ ท่าน ดรพิเชษฐ์นะคะ ท่านกรรมการกลุ่มมิตรผลและอดีตรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าการท่านนายกทีนะคะ จากนครขอนแก่นนะคะ แล้วก็ เรายังมีท่านรองประธานหอการค้านะคะแห่งประเทศไทยที่มาด้วย แล้วก็ท่านประธานและรองประธานหอการค้าของภาคอีสานทั้งหมดนะคะ รวมทั้งผู้บริหารต่างๆจากหลายๆองค์กรเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะแขกผู้มีเกียรติวิทยากร และสื่อมวลชนนะคะ รวมทั้งท่านคุณกวินผู้จัดงานนะคะจาก เค เค ไอ ซี นะคะ วันนี้ถือได้ว่างานอีสาน บี ซี จี Expo ครั้งนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนอย่างล้นหลามสมชื่อธีมของ collaboration มากๆนะคะ ดิฉันในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะ เราเป็นองค์การมหาชนนะคะ เป็นหน่วยงานภาครัฐที่เรียกว่า ที เซป หรือสสปน ซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนผลักดันแล้วก็พัฒนากลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า ไมซ์ นะคะ เอ็ม ไอ ซี อี ซึ่งครอบคลุมทั้งเรื่องของการประชุมองค์กร การเดินทางเพื่อเป็นรางวัล แล้วก็กลุ่มงานการประชุมวิชาการ งานแสดงสินค้า แล้วก็เทศกาลดังๆหรือนานาชาติ อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังดึงงาน World Expo ที่เป็นข่าวอยู่นะคะสำหรับการจัดงานที่ครั้งนี้นะคะ ตัวอีสาน บี ซี จี Expo แล้วก็ Forum สองพันยี่สิบสอง นี่ถือว่า จากแนวคิดของ Bio Circular Green Economy นี่เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของชาตินะคะ แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยโดยเฉพาะ จากแผนเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติประจำฉบับที่ สิบสาม นะคะ รวมทั้งในการประชุมครั้งล่าสุดของ เอเปก เองเนี่ยก็สะท้อนผลของ บี ซี จี ที่ทำให้ทั้งเอเชียแปซิฟิกนะคะและทั้งโลกได้รับรู้ถึงการมุ่งหน้าสู่การพัฒนา บี ซี จี ตรงนี้นะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับประเทศไทยกระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ยังใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นวัตกรรมในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับสสปนเองเนี่ยเรามองเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนตัว บี ซี จี นโยบายตรงนี้ แล้วก็พอมองมองที่ขอนแก่น ขอนแก่นเป็นหนึ่งในเมือง ไมซ์ซิตี้ ที่เราทั้งหมดในประเทศไทยมีทั้งหมด สิบ เมืองนะคะ แล้วก็จากความพร้อมของเมืองขอนแก่นที่สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดงานกลุ่มไมซ์ได้นะคะ ทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของถ้าเราดูดีๆเนี่ยทำเลที่ตั้งของขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เส้นทางคมนาคมที่กำลังจะมาเนี่ยมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงวิ่งผ่านนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในระเบียงเศรษฐกิจ เอ็น อี อี ซี และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยวทั้งประวัติศาสตร์นะคะ โลกดึกดำบรรพ์รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเขามีอัตลักษณ์ ดี เอ็น เอ ที่สะท้อนถึงผู้คนในชุมชนที่มีความแข็งแรงมาก ดังนั้นการที่จะเลือกจังหวัดขอนแก่นในการจัดงาน อีสาน บี ซี จี Expo แล้วก็ Forum ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานนะคะ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของการจัดงานครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของ บี ซี จี แล้วก็ positioning ของภาคอีสาน โดยเฉพาะเป็นประตูสู่กลุ่ม จี เอ็ม เอส หรือ ซี แอล เอ็ม วี ที นะคะ กลุ่มซึ่งจะมีความสำคัญในการเชื่อมโยงทั้งเรื่องของโดยเฉพาะทางด้านการเกษตรอาหาร แล้วที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในเชิง Creative สร้างสรรค์นะคะ ดังนั้นในส่วนของ ไมซ์ เอง อุตสาหกรรม ไมซ์ เนี่ย สสปน หรือ ที เซป เนี่ย ก็มีการขับเคลื่อนนะคะ ที่จะให้มีการจัดงานอย่างไรให้ผู้เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในห้องสี่เหลี่ยม แต่ทำอย่างไรให้ นักเดินทางคุณภาพนะคะ เพราะว่าทางสภาพัฒน์ก็เรียกนักเดินทางไมซ์ว่าเป็นนักเดินทางคุณภาพ แล้วก็เป็นหนึ่งในหมุดหมายในอนาคตที่ต้องการให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นเนี่ยทำอย่างไรให้กระจายรายได้สู่ชุมชน มาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าชุมชน เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็กระจายรายได้ เราก็มี Product ที่สานต่อในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเส้นทางสายไมซ์นะคะ แล้วก็การทำ Product Premium สำหรับตอบโจทย์กลุ่มของนักเดินทางไมซ์ด้วย แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ที่ เรามองว่างาน บี ซี จี Expo แล้วก็ Forum เนี่ยไม่น่าจะจัดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวละค่ะ เพราะว่าเสียงตอบรับรวมทั้ง แผนนโยบายในอนาคตที่จะทำให้งานนี้เป็นงานเราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า flagship ซึ่งเราจะใช้เป็นภาษาไทยว่าเรือธง เขาสามารถเป็นงานเรือธงไม่ใช่แค่สำหรับขอนแก่นนะคะ แต่ของภาคอีสานที่จะทำให้เกิดการเติบโตในด้านของตัวอุตสาหกรรมเป้าหมายของภูมิภาค สร้าง positioning ให้กับพื้นที่ ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเรื่องของการดำเนินการตามนโยบาย บี ซี จี ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ให้การสนับสนุนงานในครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ